สวัสดีตอนเย็นค่ะทุกคนขออภัยด้วยนะคะ ที่พี่แป้งชมมาช้านะคะพอดีคอมพี่พังนะคะเพิ่งเปิดติดเมื่อกี้นี่เองนะคะ จริงๆแล้วนะคะในไลฟ์สดพี่แป้งชมเคยบอกน้องๆไปแล้วนะคะ ว่าจะไม่ทำของฟรีนะคะ ที่จำนวนต่ำกว่า สองพัน นะคะ แต่ชิ้นนี้เนี่ยมันน่ารักจริงๆนะคะ แล้วมันก็ทำไม่ยากด้วยก็เลยมาบอกน้องๆดีกว่าเผื่อน้องๆคนไหนที่อยากได้นั่นเอง มันคือทรงผมผู้หญิงสีฟ้าแบบนี้นะคะ มัดแกะสองข้างยาวๆแบบอนิเมะน่ารักมากๆเขาแจกเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อย ชิ้นเท่านั้นมีน้องๆคนไหนที่อยากได้บ้างก็ลองคอมเมนต์บอกพี่แป้งชมมาด้วยนะ และการที่น้องจะได้ของฟรีชิ้นนี้เนี่ยอย่างแรกเลยนะคะน้องๆจะต้องจอยเข้ากลุ่มของเขาก่อนนะคะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์กลุ่มเนี่ยไว้ใต้คลิปนี้กับน้องๆค่ะเข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะพี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิมแต่ยังไม่ต้องเข้าก็ได้นะฟังคลิปพี่จบก่อนนะคะเราจะได้รู้กันว่าของฟรีชิ้นนี้เนี่ยทำยังไงบ้าง และของฟรีนะคะที่เป็นทรงผมสีฟ้าอันนี้นะคะจะมาในเวลาสี่ทุ่มของวันพรุ่งนี้คือวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนะคะฟังดีๆ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลาสี่ทุ่มน้องๆจะต้องยืนอยู่ใน map เป็นเวลา สอง ชั่วโมงครึ่งนะคะแต่เวลาสี่ทุ่มนะคะ จนถึงเที่ยงคืนครึ่งนั่นเองหากน้องๆออกไปเวลาจะเดินนับใหม่นะคะยังไงก็ระวังด้วยเด้อ